ส่วนตัวผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าหากไม่มีเรื่องของกำแพงภาษีที่มันสูงมหาโหดของประเทศอเมริกาในอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ย ผมว่าเผลอๆตอนนี้รถยนต์จากประเทศจีนเนี่ยคงวิ่งกันเต็มท้องถนนในประเทศอเมริกาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูตัวอย่างที่เกิดขึ้นในทวีปยุโรปได้นะครับ หากเราลองย้อนกลับไปสักประมาณเมื่อสัก10 ปีก่อนนะครับ สมมติว่ามีใครสักคนเดินมาบอกว่าวันหนึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งวงการยานยนต์อเมริกันอย่าง Ford จะต้องเดินเข้าไปเคาะประตูทำเนียบขาวเพื่อขอร้องให้รัฐบาลสหรัฐอเมริกา เปิดทางให้เทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนเข้ามาทำตลาดในประเทศได้ เพราะว่าใครก็หาว่าบ้านะครับแนวคิดนี้ แต่วันนี้นะครับเรื่องที่ฟังดูเป็นไปไม่ได้ที่สุดกำลังจะเกิดขึ้นจริงในโลกธุรกิจยานยนต์ เรื่องราวของการปรับตัวการเอาตัวรอดและการยอมรับความจริงที่ว่าภูมิทัศน์ของอุตสาหกรรมยานยนต์โลกมันได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับพอดแคสต์ EP นี้จะมาชวนเจาะลึกกันนะครับว่าทำไมอดีตผู้บุกเบิกอุตสาหกรรมยานยนต์ของโลก ถึงต้องยอมลดความเย่อหยิ่ง และก้าวเดินต่อไปของเรื่องนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกยังไงบ้างนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Talk. Talk more than a geek.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Talk Podcast EP นี้สนับสนุนโดย BNAS ตัวจริงเรื่องวางระบบ Network และ Private Cloud ระบบเก็บข้อมูลบริการติดตั้งดูแลครบจบในที่เดียว BNAS ให้คำปรึกษา IT Solution ออกแบบติดตั้ง Network Wi-Fi CCTV และระบบ Video Conference หมดกังวลเรื่อง service เพราะ BNAS มีทีมงาน support ที่แข็งแรง พร้อมดูแลลูกค้าอย่างมืออาชีพ ก็ต้องบอกว่าการที่จีนก้าวขึ้นมาเป็นตลาดรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญนะครับ หากเราไปดูตัวเลขสถิติในไตรมาสที่ 4 ของปี 2025 เราจะพบว่ามียอดจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าล้วนที่ขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่ หรือที่เรียกกันว่า BEVs เกือบ 3 ล้านคันในประเทศจีนเพียงแห่งเดียว ตัวเลขนี้เนี่ยเติบโตขึ้นถึง 16% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้า และพลังมหาศาลจากตลาดจีนนี่นะครับที่เป็นฟันเฟืองสำคัญที่ผลักดันให้ยอดขายรถยนต์ EV ทั่วโลก พุ่งทะลุหลัก 4 ล้านคันเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งเมื่อตัวเลขมันชัดเจนขนาดนี้เนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องแปลกใจเลยนะครับที่ผู้ผลิตรถยนต์ระดับโลก ไม่ว่าจะเป็น Volkswagen Toyota Kia Stellantis Ford และอีกหลากหลายแบรนด์ ต่างพากันปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่ พวกเขาเริ่มหันมาจับมือเป็นพันธมิตรกับบริษัทยานยนต์ชั้นนำของจีน เพื่อแลกเปลี่ยนเทคโนโลยี และสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันสำหรับการทำตลาดในประเทศอื่นๆทั่วโลก แต่สำหรับประเทศสหรัฐอเมริกา เรื่องนี้มันมีความซับซ้อนกว่าประเทศอื่นมากนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยอเมริกาเลือกใช้วิธีกีดกันค่ารถยนต์จากจีนอย่างหนักหน่วง ผ่านมาตรการกำแพงภาษีนำเข้าที่มันสูงลิบลิ่วรวมถึงมีการเสนอให้แบนรถยนต์และเทคโนโลยีจากจีนแบบเด็ดขาดนะครับ โดยให้เหตุผลหลักในเรื่องของความเสี่ยงด้านความมั่นคงของชาติ แต่กำแพงที่เคยดูเหมือนจะแข็งแกร่งนี้เนี่ยมันอาจจะกำลังพังทลายลงในเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้เองเนี่ยมีรายงานจากสำนักข่าว Bloomberg ซึ่งอ้างอิงข้อมูลจากแหล่งข่าววงในหลายราย ระบุว่าจิมฟารี CEO ของ Ford ได้นำเสนอแนวคิดที่ถือได้ว่าช็อกวงการต่อคณะบริหารของประธานาธิบดี Donald Trump แนวคิดที่ว่านั้นคือการขออนุญาตให้ค่ายรถยนต์สัญชาติอเมริกัน สามารถร่วมมือเป็นพันธมิตรกับแบรนด์รถยนต์ EV จากจีน เพื่อทำการผลิตรถยนต์ภายในแผ่นดินสหรัฐอเมริกาได้ รูปแบบของแผนการนี้คือการเปิดทางให้ผู้ผลิตยานยนต์จากจีนสามารถเข้ามาตั้งฐานการผลิตในสหรัฐได้ ผ่านการทำธุรกิจร่วมทุน หรือที่เรียกกันว่า Joint Venture กับแบรนด์รถยนต์ท้องถิ่นของอเมริกัน โดยแหล่งข่าวระบุว่ารูปแบบที่ Ford เสนอเนี่ยคือการให้บริษัทอเมริกัน เป็นผู้ถือหุ้นในสัดส่วนที่ควบคุมกิจการได้ แนวคิดนี้ถือว่าเป็นการพลิกกับกลยุทธ์ที่ประเทศจีนเคยใช้กับบริษัทต่างชาติ เมื่อ 3 ทศวรรษที่แล้วอย่างสิ้นเชิงนะครับ เพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปนะครับ ในยุคนั้นเองจีนบังคับให้บริษัทตะวันตกต้องร่วมทุนกับบริษัทท้องถิ่นของจีน หากต้องการเข้ามาขายรถในประเทศ แต่วันนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าทุกอย่างมันพลิกกลับตาลปัตรไปหมดนะครับ อเมริกากำลังจะใช้วิธีเดียวกันเพื่อเรียนรู้เทคโนโลยีจากประเทศจีนแทน แม้ว่าการหารือในเรื่องนี้เนี่ยยังคงอยู่ในช่วงเริ่มต้น และยังไม่มีแผนการใด ๆ ที่ถูกสรุปออกมาอย่างเป็นทางการ แต่แก่นแท้ของความร่วมมือนี้เนี่ยย่อมหนีไม่พ้นการแบ่งปันเทคโนโลยีขั้นสูง และผลกำไรซึ่งกันและกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ แหล่งข่าวอ้างอิงยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าทาง CEO ของ Ford ได้หยิบยกแนวคิดเรื่องการนำเทคโนโลยี EV จากจีน มาใช้ในสหรัฐอเมริกานี้ ขึ้นมาหารืออย่างจริงจังกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคน ไม่ว่าจะเป็นเจมิสันเกรียร์ผู้แทนการค้าสหรัฐ หรือชอนดัฟฟี่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม รวมถึงลีเซลดิน ผู้บริหารสำนักปกป้องสิ่งแวดล้อมสหรัฐ การหารือนี้เกิดขึ้นภายในงาน Detroit Auto Show เมื่อเดือนที่ผ่านมานี่นะครับ สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีกก็คือช่วงเวลาของการเกิดข่าวนี้นะครับ เพราะมันเกิดขึ้นเพียงแค่เดือนกว่าๆหลังจากที่ Donald Trump ประธานาธิบดีสหรัฐ ได้ออกมาพูดถึงความเป็นไปได้ในเรื่องนี้ด้วยตัวเขาเองนะครับ ทรัมป์ได้กล่าวถ้อยคำที่สร้างความตกตะลึงให้กับหลายฝ่ายกลางงาน Detroit Economic Club ว่า Let China come in หรือปล่อยให้จีนเข้ามาคำกล่าวนี้เนี่ยถือว่าขัดแย้งกับจุดยืนและการกระทำที่ผ่านมาของเขาที่มักจะต่อต้านจีนอย่างแข็งกร้าวมาโดยตลอด อย่างไรก็ตามนะครับทรัมป์ได้สร้างเงื่อนไขสำคัญเอาไว้ว่า เขาจะยอมรับก็ต่อเมื่อแบรนด์จีนเหล่านั้นเข้ามาสร้างโรงงานผลิตในสหรัฐอเมริกา และต้องมีการจ้างแรงงานชาวอเมริกันเท่านั้น แต่แน่นอนนะครับว่าเหรียญมันย่อมมี 2 ด้านเสมอ ในขณะที่ฟอร์ดกำลังพยายามเปิดประตูบานนี้ คู่แข่งร่วมมืออย่าง GM หรือ General Motors กลับมองเรื่องนี้ในมุมที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง โดย GM ได้ส่งสัญญาณเตือนอย่างชัดเจนไปยังคณะบริหารของประธานาธิบดี Donald Trump ว่าทางบริษัทเนี่ยไม่สนับสนุนแนวคิดที่จะเปิดรับแบรนด์รถยนต์จากจีนให้เข้ามาทำตลาดในสหรัฐอเมริกา ในอดีตเนี่ย GM เคยออกมาเตือนหลายครั้งนะครับว่าการตัดสินใจเช่นนั้นเนี่ยจะส่งผลร้ายแรงทำให้แบรนด์รถยนต์ของสหรัฐต้องสูญเสียส่วนแบ่งการตลาดในบ้านเกิดของตัวเอง ซึ่งในท้ายที่สุดมันจะสร้างแรงกระเพื่อมและผลกระทบอย่างรุนแรงต่อโครงสร้าง supply chain ของอุตสาหกรรมยานยนต์ในภูมิภาคอเมริกาเหนือทั้งระบบ คำถามที่หลายคนสงสัยก็คือทำไมฟอร์ดถึงต้องยอมลดศักดิ์ศรีและพยายามผลักดันเรื่องนี้อย่างหนักคำตอบเนี่ยมันซ่อนอยู่ในตัวเลขผลประกอบการและสถิติการขายของปีที่ผ่านมาครับ นี่คือข้อมูลที่สะท้อนให้เห็นความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ในปี 2025 ถือเป็นปีแรกในหน้าประวัติศาสตร์ที่ BYD ค่ายรถยนต์ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่จากจีน สามารถทำยอดขายรถยนต์ทั่วโลกแซงหน้าบริษัทที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า100 ปีอย่าง Ford ได้สำเร็จ BYD สามารถกวาดยอดขายรถยนต์พลังงานใหม่ ซึ่งรวมถึงรถยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่ และรถยนต์ปลั๊กอินไฮบริดได้มากกว่า 4,600,000 คัน ซึ่งคิดเป็นการเติบโตถึง 7.7% จากปีก่อนหน้า ในขณะที่ Ford รายงานยอดขายรวมทั่วโลกประจำปี 2025 เอาไว้ที่ตัวเลขเกือบแตะ 4,400,000 คันเท่านั้น ซึ่งเป็นตัวเลขที่ลดลง 2% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า การถูกแซงหน้าในเวทีระดับโลกครั้งนี้เนี่ยถือเป็นสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดสำหรับผู้บริหารของ Ford ทุกคนนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เมื่อหันไปดูคู่แข่งรายอื่นๆในตลาดโลก ไม่ว่าจะเป็น Toyota Hyundai และ Kia เราจะพบว่าแบรนด์เหล่านี้เนี่ยต่างก็กำลังเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ที่มีแนวโน้มยอดเยี่ยมจากการทำตลาดในประเทศจีน พวกเขาเลือกที่จะร่วมมือเป็นพันธมิตรกับแบรนด์รถยนต์ท้องถิ่นของจีน เพื่อนำเทคโนโลยีล้ำสมัยต่างๆมาใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ขั้นสูง ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่หรือ ADAS และเทคโนโลยี EV อื่นๆ เพื่อนำมาผลิตรถยนต์สำหรับขายในจีนและส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศ เมื่อคู่แข่งต่างปรับตัวและก้าวไปข้างหน้า ในขณะที่ค่ายรถยนต์สัญชาติอเมริกันกำลังตกขบวนในการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคยานยนต์ไฟฟ้าในระดับโลก การดื้อรั้นด้วยความภาคภูมิใจ อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ฉลาดที่สุดอีกต่อไปนะครับ การเลือกจับมือเป็นพันธมิตรจึงกลายเป็นทางออกที่มัน make sense ที่สุดเพื่อความอยู่รอดของธุรกิจ หลายท่านอาจยังไม่ทราบนะครับว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยฟอร์ดได้เริ่มก้าวเดินในเส้นทางของการพึ่งพาเทคโนโลยีจีนไปแล้วในบางส่วน ในช่วงปลายปีนี้ฟอร์ดมีกำหนดการที่จะเริ่มเดินสายพานการผลิตแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออนฟอสเฟตหรือที่เรียกสั้นๆว่า LFP ที่โรงงานแห่งใหม่ในรัฐมิชิแกน จุดเด่นของแบตเตอรี่ชนิด LFP คือการใช้วัสดุที่มีราคาถูกกว่า และมีความปลอดภัยสูงกว่าเมื่อเทียบกับแบตเตอรี่แบบดั้งเดิม แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดของโรงงานแห่งนี้ก็คือ Ford ไม่ได้คิดค้นเทคโนโลยีนี้ขึ้นมาเองทั้งหมดนะครับ แต่พวกเขาใช้เทคโนโลยีที่ได้รับสิทธิ์หรือ license มาจาก CATL ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตแบตเตอรี่อันดับหนึ่งของโลกจากประเทศจีน เป้าหมายของแบตเตอรี่ LFP เหล่านี้คือการนำมาเป็นขุมพลังขับเคลื่อนให้กับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ ที่จะถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม Universal EV หรือ UEV แพลตฟอร์มของ Ford ซึ่งได้รับการออกแบบมาเพื่อลดต้นทุนการผลิตโดยเฉพาะ โดยรถยนต์รุ่นแรกที่จะใช้เทคโนโลยีนี้คือรถกระบะขนาดกลางที่จะเตรียมเปิดตัวในปี 2027 ฟอร์ดตั้งเป้าหมายอย่างท้าทายนะครับว่ารถกระบะไฟฟ้าคันนี้เนี่ยจะต้องมีราคาเริ่มต้นที่จับต้องได้ โดยตั้งราคาไว้ที่ราวๆ 30,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1 ล้านบาทต้นๆเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้ยังตั้งเป้าให้มีต้นทุนการเป็นเจ้าของตลอดอายุการใช้งานหรือ cost of ownership ที่ต่ำกว่าคู่แข่งคนสำคัญอย่าง Tesla Model Y อีกด้วย แต่การพึ่งพาเทคโนโลยีใหม่ในบ้านเกิดอย่างเดียวมันไม่เพียงพอนะครับ ฟอร์ดทราบดีว่าพวกเขาพึ่งพากลยุทธ์การร่วมมือเป็นพันธมิตร เพื่อสร้างความได้เปรียบในตลาดต่างประเทศด้วย เพราะในหลาย ๆ ภูมิภาคทั่วโลก ฟอร์ดกำลังสูญเสียส่วนแบ่งการตลาดอย่างรวดเร็วให้กับแบรนด์ชั้นนำจากจีน ไม่ว่าจะเป็น BYD Geely หรือ SAIC ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานปรากฏออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับว่า ฟอร์ดได้เดินสายเจรจากับผู้ผลิตรถยนต์ EV ชั้นนำของจีนหลายราย ข้อมูลเบื้องต้นระบุว่า ข้อตกลงที่กำลังพูดคุยกับ BYD จะเน้นไปที่การจัดซื้อแบตเตอรี่ เพื่อนำไปใช้ในรถยนต์ไฮบริดที่วางจำหน่ายนอกสหรัฐอเมริกา ในขณะเดียวกันการพูดคุยกับแบรนด์ใหญ่อย่างจีลี่จะเป็นในลักษณะของการร่วมมือที่มันมีความลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับ โดยอาจจะเปิดทางให้ค่ายรถยนต์จากจีนรายนี้เนี่ยสามารถเข้ามาใช้งานโรงงานผลิตรถยนต์ของ Ford ในทวีปยุโรป ที่ปัจจุบันเนี่ยยังมีกำลังการผลิตเหลือ และใช้งานไม่เต็มประสิทธิภาพ แลกกับการที่ Ford จะได้เข้าถึงและแบ่งปันเทคโนโลยีของจีลี่และเพื่อทำความเข้าใจว่าการเปิดประตูรับเทคโนโลยีจากจีนมันจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เราอาจจะต้องมองข้ามพรมแดนไปยังประเทศเพื่อนบ้านทางตอนเหนือของอเมริกาอย่างประเทศแคนาดา เมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับ ประเทศแคนาดาได้สร้างความประหลาดใจให้กับโลกตะวันตก ด้วยการตกลงร่วมเป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์กับประเทศจีน ผลลัพธ์ของข้อตกลงนี้คือการลดอัตราภาษีนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าจากจีนลงอย่างมหาศาล จากเดิมที่ตั้งกำแพงไว้สูงถึง 100% ถูกหั่นลงมาเหลือเพียงแค่ 6.1% เท่านั้น โดยมีนายกรัฐมนตรีมาร์คคาร์นีเป็นผู้ขับเคลื่อนนโยบายนี้นะครับ พร้อมกำหนดโควต้าการนำเข้าไว้ที่ 49,000 คันต่อปี สิ่งที่น่าสนใจจากเคสของแคนาดาก็คือ เสียงตอบรับจากประชาชนส่วนใหญ่กลับเป็นไปในทิศทางบวกนะครับ พวกเขาสนับสนุนความเคลื่อนไหวครั้งนี้ด้วยเหตุผลง่ายๆนะครับ นั่นก็คือเรื่องของค่าครองชีพ เพราะการลดภาษีนำเข้าจะช่วยให้รถยนต์ EV ในตลาดแคนาดา มีราคาที่ถูกลง และทำให้ผู้คนทั่วไปสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีพลังงานสะอาดได้ง่ายขึ้น แน่นอนนะครับว่ามุมมองจากฝั่งนักการเมืองและเจ้าหน้าที่ของสหรัฐหลายรายเนี่ยยังคงเต็มไปด้วยความกังวล และคัดค้านเรื่องนี้อย่างแข็งขัน พวกเขายังคงหยิบยกเรื่องความเสี่ยงด้านความมั่นคงมาเป็นประเด็นหลักนะครับ ตัวอย่างเช่น ชอนดัฟฟี่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมของสหรัฐ เขาได้ใช้โอกาสขณะไปร่วมงานที่โรงงานของฟอร์ดในรัฐโอไฮโอเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ เพื่อส่งข้อความเตือนไปยังประเทศเพื่อนบ้าน โดยเขากล่าวถึงกรณีข้อตกลงเรื่อง EV ระหว่างแคนาดาและจีนเอาไว้อย่างดุเดือดนะครับว่า ตัวเขาเนี่ยคิดว่าในอนาคต เมื่อพวกเขามองย้อนกลับมาที่การตัดสินใจในครั้งนี้ พวกเขาหรือแคนาดาจะต้องเสียใจอย่างแน่นอนที่เปิดประตูนำรถยนต์จากจีนเข้ามาในตลาดของตัวเอง มาถึงจุดนี้เราจะเห็นได้ว่าคำถามสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเทคโนโลยีของจีนดีพอหรือไม่นะครับหรือบริษัทอเมริกันต้องการมันมากแค่ไหนเพราะคำตอบเนี่ยมันชัดเจนอยู่ในตัวของมันแล้วนะครับคำถามที่แท้จริงซึ่งจะเป็นตัวตัดสินอนาคตของอุตสาหกรรมยานยนต์โลกก็คือสหรัฐอเมริกาและ Donald Trump จะยอมลดทิฐิและอนุญาตให้สิ่งนี้เกิดขึ้นจริงในทางปฏิบัติหรือไม่ แม้ว่าแนวคิดนี้เนี่ยจะถูกนำเสนอขึ้นมาในระดับบนแล้วแต่แหล่งข่าววงในยังคงประเมินตรงกันนะครับว่าการผลักดันเรื่องนี้ให้ผ่านความเห็นชอบในวอชิงตันยังคงเป็นงานที่ยากลำบากนะครับ เพราะมันเกี่ยวพันกับทั้งเรื่องการเมืองนโยบายเศรษฐกิจและความรู้สึกชาตินิยมจุดชี้ชะตาที่เราต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับเมื่อประธานาธิบดี Donald Trump มีกำหนดการที่จะเข้าพบและหารืออย่างเป็นทางการกับสีจิ้นผิงประธานาธิบดีของจีนในเดือนหน้าการพบกันครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวกำหนดทิศทางนโยบายการค้าระหว่าง2มหาอำนาจรวมถึงอนาคตของอุตสาหกรรม EV ของโลกด้วยการอนุญาตให้ผู้ผลิตรถยนต์ EV จากจีนเข้ามาตั้งฐานการผลิตและทำธุรกิจในสหรัฐอเมริกาหากเกิดขึ้นจริงมันจะถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่จะสร้างความสั่นสะเทือนและเปลี่ยนแปลงโครงสร้างตลาดรถยนต์ในอเมริกาเหนือไปตลอดกาลซึ่งหากเรามองย้อนกลับไปในหน้าประวัติศาสตร์เศรษฐกิจโลกบทเรียนหนึ่งที่ถูกพิสูจน์มาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่าก็คือการปิดประเทศหรือการพยายามสร้างกำแพงเพื่อกีดกันนวัตกรรมและการค้าจากโลกภายนอกเป็นกลยุทธ์ที่อาจจะซื้อเวลาได้เพียงชั่วคราวเท่านั้นในท้ายที่สุดประเทศเหล่านี้เนี่ยก็อดทนอยู่หลังกำแพงเหล่านี้ได้เพียงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นก่อนที่เศรษฐกิจภายในจะขาดแรงกระตุ้นสูญเสียความสามารถในการแข่งขันและเริ่มเข้าสู่ภาวะชะงักงันดังที่ประเทศจีนในอดีตยุคก่อนเปิดประเทศเคยแสดงให้เราเห็นเป็นบทเรียนมาแล้วนะครับในวันนี้เนี่ยอุตสาหกรรมยานยนต์ของสหรัฐกำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์พวกเขาต้องเลือกนะครับระหว่างการรักษากำแพงแห่งศักดิ์ศรีเอาไว้แล้วค่อยๆเสื่อมถอยลงหรือจะยอมรับความจริงเรียนรู้จากคู่แข่งยอมเปิดประตูรับเทคโนโลยีใหม่เพื่อก้าวเดินต่อไปในโลกอนาคตที่ไม่มีใครสามารถชนะได้ด้วยตัวคนเดียวอีกต่อไปนั่นเองครับผมสำหรับข่าวเรื่องการที่อเมริกาเตรียมที่จะเปิดรับเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับพอดแคสต์ใน EP นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Bloomberg Electrek Reuters CNBC และ Forbes ผมก็ต้องขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับว่าตอนนี้สำหรับผู้ที่ฟังผ่านแพลตฟอร์ม YouTube ช่องของเราเปิดระบบ Membership อย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับชาว geek ตัวจริงที่อยากได้ความพิเศษไม่ว่าจะเป็นตาสัญลักษณ์เท่ๆหลังชื่อหรือสิทธิ์ในการเลือกหัวข้อคลิปลองกดเข้าไปดูในรายละเอียดที่ปุ่มสมัครหรือจอยข้างล่างได้เลยนะครับเริ่มต้นแค่เดือนละไม่กี่บาทมาร่วมเป็นชาวแก๊งเดียวกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ใน ทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ